เอาล่ะครับผมก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่เกม Minecraft กับ Ducky_P
ยาลาไนกา
ผมโคตรเกลียด skin นี่เลยผมว่า skin ผมทุเรศแล้วนะ skin แม่งทุเรศกับผมอีก
จงมองหัวนมผมอย่าบีเต้านมนะ
แม่งมาแดงเลยเพราะกางเกงในสีน้ำเงินแล้วก็หน้าอาเบะ
เรียบร้อย
อยากขยง สั่นสั่นสั่น แบบนี้ครับผมเป็นแบบที่ใครเคยเล่นตอนเด็กไหมที่แบบหยอดเหรียญและบิงโกอะครับผม
บิงโก้
ปกติบิงโกเนี่ยป้องมันจะเล่นได้หลายคนแต่บิงโกอันนี้จะเล่นได้แค่2คนสู้2ต่อ2
ครับผม ก็วิธีการเล่นนะฮะก็คือแบบนี้นะฮะจะให้เราเลือกไซส์นั่นเองก็คือเลือกข้างนั่นเองเกมนี้ครับเป็นเกมที่ง่ายมากๆนะก็คือการเล่นก็คือให้เรานำ button นะฮะหรือปุ่มอ่ะหยอดลงไปใน
เขาเรียกว่าเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญ
ใช่เหรียญของช่องแต่ละสล็อตนั่นเองครับแค่นี้ครับง่ายๆแล้วก็ texture pack resource pack อะไรอย่างงี้
resource pack ของเขาแต่ของเขาไม่ได้ resource pack ลงมานะครับมันเลยเป็นอย่างงี้เซิร์ฟเวอร์แบบม่วงๆโอเคมาพร้อมไหมป้องพี่อยู่สีแดง
พร้อมพี่
ไปป้องมาอยู่น้ำเงินพร้อมมาบอกเลยนะป้องหยอดก่อนเลยป้องหยอดก่อนเลย
ได้เลย
เดี๋ยวโอ้โห เอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะ
ทำไมผมเห็นของผมเป็นสีแดงว่ะ
พี่เห็นเป็นสีน้ำเงินอ่ะ
จริงดิ
ผมหยอดปุ่มนี้ครับผม
แสดงว่าผมไม่ได้ใส่
บ้าเรียบร้อยแต่ป้องเห็น
ขอโทษนะครับผมไม่ได้ใส่
ป้องแต่ป้องเห็นของพี่เป็นสีน้ำเงินใช่ไหม
ไม่เห็นของพี่เป็นทรายว่ะ
นั่นก็แปลว่าผมพี่เป็นทรายโอเคมา
ใช้ได้ไหม
มา
แป๊บค้างแป๊บพี่ค้าง
โอเคไม่เป็นไรป้องมึงก็จำไว้เป็นทรายแล้วกัน
โอเคของพี่โบ๊ทเป็นทรายของผมเป็นสีแดงนะ
ของผมเป็นสีแดงป้องสีน้ำเงิน
ต่อไปก็
ใคร
นะฮะ
พี่บอกเลยเกมเนี้ยเกม
go
ป้องอย่าเห่าเลยป้องอย่าเห่าเลยไม่เอาดิป้องเห่าทำไมป้องฮะโอเคป้องอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มา
จัดไปเด้อ้าว เอาไงต่อดีเจ๊บอสจ๋า
อะไรนะพี่ต้องเล็งก่อน1 2มามามา มาป้องมามาป้องมาป้องมา
ลงไปแล้ว
มา
จัดไป
ชุดใหญ่ไฟกระพริบเดี๋ยวต้องเล็งของป้องดีๆนะครับถ้าพี่ชนะนี่ป้องทำอะไรป้องถ้าพี่ชนะ
ไม่ทำอะไร
ถ้าพี่ชนะ
ไม่ทำอะไรทั้งนั้น เกมผีไม่ต้องให้เล่นด้วยนะไม่เล่น
มา
ปิดเหรอปิดเหรอ
มามามาป้องโยนลงไหนครับอ้าวอ้าวอ้าวอย่างนี้มีเฮดิป้องอย่างนี้มีเฮ
เฮ้ยอย่าบอกนะว่า กูลืมดู
เอาละต้องบิงโกกี่อันวะเนี่ยเฮ้ย
อบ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 กับสไตล์
โอ้ มิสวีเด
ย์
up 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 up
กับน้ำสไตล์
up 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 อบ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 
นะมีการเลี้ยวด้วยฮะเขามีเลี้ยวฮะเราก็ดักสิครับรออะไร เอาไงดี
ยังไงสี่อันก็ไม่ชนะอยู่แล้วมันต้องแบบเป็นแถวยาวใช่ไหมใช่ไหม
น่าจะใช่มั้งพี่ผมไม่รู้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ
เล่นยากเหมือนกันนะเอาตรงๆ
มันไม่ยากหรอกพี่จะปวดหัว <laughs> เราต้องใช้ความคิดพอดีว่าพี่เจอป้องไงป้องเก่งเกินไปก็เงี้ย
โอ้โห โอ้โหจะเปลี่ยนคำป้องมันอ่อนเกินไปมันกระจอกเกินไปป้องทางออกกันออกไปกดออกไป
สิ่งที่พี่พูดมามันดูโง่เง่าต้องใช้ควายอีกสักกี่ตัวมันถึงจะโง่เท่าโอ้
ป้องยังไงก็ได้พี่ได้หมด
จ้ะ อะไรอ
<laughs>
ด้านไหนดีวะสงสารอันที่7ว่ะพี่ไม่มีใครลงอันที่7 <laughs> เอาอันที่7ก็ได้สงสารมัน
ขอบคุณมากป้อง
ผมเรื่องอะไรผมจะไปลงต่อมาอันอื่นเลย
<laughs>
<laughs> ลงไปแล้วครับ
นี่พี่กดแบบไม่ต้องคิดเลย เอาละครับผม
เดี๋ยวนะ
เอาละครับผม
แม่
เอาละครับผม
ตันจริงๆ3ปิด
เฮ้ยมีปิดว่ะ
แน่นอน ลงเลยก็ได้
อ่ะลงไป
no
มาป้องมา Come on here
กด ยังละ
Come on Come on กดไปแล้วไง
<laughs> กดแล้วเหรอ
เออ
อ๋อปิดบล็อกเหรอใส่ว่าสิบอทีมกั
ชิมกัน
น
ใส่ว่าจะม
ใส่ว่าจะมีกันและกัน
ีกัน ใส่ว่าจะแทงกัน
เดี๋ยวใช่เหรอพี่
<laughs> ใส่ว่าจะแทงกันตลอดไป
นี่เราก็เล่นกันมานานแล้วพี่ ผมว่าเราน่าจะสีสูกันมากเลย
สูสี
นั่นแหละ
เออ
<laughs> นึกถึงเพลงผีเสื้อราตรีเลยพี่
ทำไมวะ
ก็มีแต่สูสีก็มีแต่สีสวยไม่เหมือนผีเสื้อราตรี
อยู่กับสีสันอยู่กับ
เอาเซ่เอาเซ่เอาเซ่5 บาทเอ้ย3 บาท ไม่ได้แดกผมหรอก
กูลงผิดเองอะป้องพี่ขอโทษ
นี่สิ่งอย่างนี้ใช่พี่ลงไปถูกแล้วผมจะได้ปิดที่เหลือซะพี่ก็ปิดข้างบนจบเกมเสมอโอ
อ้าว ไม่มีใครชนะโอ้จริงๆอะถ้ามันสี่อัน
้ โคตรเก่ง
อะผมชนะไปนานแล้วเว้ยคือแบบดูครับมันไม่มีใครชนะแล้วมึงจะกดซ้ำทำไมล่ะ
พี่เห็นนะพี่เห็น
เออเห็นโอเคมีปุ่ม reset ไหม
มีครับมีครับ มันจะเขียนว่า
reset
reset level
ก่อนเลยมา reset อีกรอบนึง reset ไป reset ไปป้องอันนี้ความชนะดูกันที่ตาเลยครับผม
ขอยังพี่
มันไม่หมดสักอันเลยป้องต้อง reset ให้หมดสิ
เอาให้หมดเลยเหรอ
เออ
หมดยังวะ
ยังอีกทีนึงยังอีกทีนึงกดไปดิ ปุ่ม reset โคตร manual อ่ะกดอีกมาอีกทีนึงมาใครก่อนรอบเนี้ย
โอ้เมื่อกี้พี่ผมเปิดก่อนนะตาพี่บ้าง
ได้ พี่กดละ
ได้เลย เรื่องอะไรผมจะให้พี่ไปต่อล่ะ
มึงอะไรกับกูเนี่ยป้องเฮ้ย ป้องไม่เลิกใช่ไหมป้อง
เลือกแล้ว
มึงไม่เลิกแบบจองร้านจองขวางกูใช่ไหม
จองล้างจองผ่านดิพี่
อ๋อจองจำผ่าน
แล้วพี่ก็จะติดกับผมจนได้ผมจะให้พี่บิงโกได้ยังไงกันล่ะ <laughs> บอกเลยผมบอกเลย
แล้วไงป้อง
ไม่ได้แดก ไม่ได้แดกหรอก
อยู่กับสีสันอยู่กับสันสี
ซันซิลเลยไหมล่ะพี่
5 บาทซันซิลอะ
125 มิลลิลิตร
ปริมาณครับกล่องเต็มที่
วันนี้สองคนนะฮะมันเราไม่มีมนุษย์จอแตกมา นอกจากนกไม่พอแม่งยังจอแตกโคตรน่าสงสารจริง
แล้วจอแตกไอ้พอยังโง่อีกอ่ะป้องเจอหนึ่งบทเพลงไม่มีอะไรมันโง่เท่า
เย่
แค่เหรอ
ผมร้องไม่เป็น ผมลงแล้วนะพี่
มา อาจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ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 
ชนะไหมเนี่ยวันนี้ เอาไงดี
อามิตาภู
เอาไงดีเพราะมีความสุข
ความสุข จะเป็นทุกข์เราจะสุขได้อย่างไร กูว่าวันนี้ก็ไม่มีใครชนะหรอก <laughs> กูว่าวันนี้ก็ไม่มีใครชนะหรอก
ผมว่ากันนะพี่ผมว่าพวกเรานี่น่าจะสีสมอ
ทำไมอะ
เสมอ ไม่คิดจะต่อมุกเลย
<laughs> เสื้อใช่ไหมสีสมอนเทศเสมอ
นั่นสมอ
<laughs>
ตลกกับพี่ตลกอ่ะ
มึงก็ตลกกับบอกมึงตลกกับมึงอะไอ้
นี่ขนาดผมมาแถวอย่างเงี้ยผมยังไม่ได้บิงโกเนี่ย ผมจะไขว้กะโหลกกันนะทีเดียวผมจะไขว้กะโหลก
จุบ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 
เนี่ยผมไขว้แล้วพี่เห็นปะมันไม่บิงโก หรือว่าบิงเอาวะ
บิงยังไงวะ
เอาสิ เอาไงดีนะ ใช้เวลาคิดนานจังเดี๋ยวพี่เดี๋ยวใช่เหรอ ใช่เหรอพี่ แม่
กูว่าลงไงค่าเท่ากันเนี่ยอะ อะไรใครชนะ
ผมพูดไปงั้นแหละ
มึงดูแถวพี่แถวแดงโคตรยาวถ้าไม่มีโดนน้ำเงินปิดของมึงอะ
ยังไงล่ะ
ไปมึง reset เสมอแล้วครับ เสมออีกแล้วครับ
เห็นแล้วครับผม
เสมออีกแล้วครับ
บอกเลยอันนี้ตาสุดท้ายแล้ว
ความเก่งเราเท่า ฮะ
อีกสักที
มาจัดไปความเก่งเราเท่ากันไงป้องทำใจ
อันนี้เอาแบบไม่หมดบ้างมาเราจะเอายังไง
ไม่หมด ไม่หมดบ้างยังไงวะ ไม่หมดกูก็เสียเปรียบเด้ หนึ่ง
ได้เอาหมดได้
เราถามว่าบิงโกกี่อัน1 2 3 4 5 6ใช่ไหมมี6อันนะ5อันบิงเลยถ้า5 อันแบบ5อันบิงโกเลยมันมี6อันใช่ป่ะเรา5อันพอ
ใช่เหรอ เมื่อกี้ผมก็5นะ
กี่กูว่า5ป้อง
งั้นนะจัดไปผมลงละ
มันตอนแรกมัน6ไงเราก็เอา5พอ
มีการปิดกูได้ ขึ้นต่อ จะปิดต่อ นั่น
<coughs> จุอาหารอะไรมึง จุอาหารอะไรมึง จุอาหารอะไรมึง
เออ
โอ้ยหิว
อุ้ย พลาด
หิว หิว โอ้ยหิวขอเกมหมดไปเลยนะครับเสกอาหารแบบ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เชีย
เฮ้ยหิวอย่างนี้ต้อง reset สักทีแล้ว
เฮ้ย reset ก็เฮียแล้ว ไม่มี
ทำยังไงก็ไม่บิงโกสักทีแพ้ไปอัดไปปุ๊บพอคิดปุ๊บน้องด่ามึงเล่นกันไม่เป็นเองพี่
ไม่เป็นก็เฮียแล้ว พวกพี่นะอาจารย์บอกเลย
อาจารย์อะไรพี่
อาจารย์ระเบิดปรมาณู
ธรรมชโยอย่างเงี้ย ลงยังอ่ะลงยัง
ลงแล้ว
จัดไปสี่
จัดไปสิ เธอทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอน 16อ๋อ 14 อ่ะตอนที่ฉันมีแฟนคนแหก
14 ก็พอมั้ง คนแรก
อ๋อ ฮึกฮึกข้างในมันหวั่นมันไหวไม่แปลก
แปลก
เธอรู้ไหมฉันเหมือน16อีกครั้ง
โอ้ อ๋อนึกว่าจะเล่นมุกฉันเห้มือนกะหรี่อีกครั้ง
โว นั่นมันมึงนั่นมันมึง
โอ
เฮอหูให้หันเมือง16อีกครั้ง
้
โวโว
โห
เฮอหังให้หังรู้หึกเมืองกองหิบหกดึงดึง
กองฮิปฮอป
เออคือคืนขังคงแง ฮึกฮึกข้างในมังหวังมังไว้แหกแหกอ๋อเหรอ
จะเอาให้ได้ใช่ไหมเนี่ย
เธอหูไหมหังเฮือนหีหีอีกครั้ง
รู้ไหมล่ะ
ขี้โกงแล้วมึงขี้โกงแล้ว มึงขี้โกงแล้วข้างนอกไม่รวม
ไปกดใหม่เหรอหรือว่าไง
เอากดไปดิไม่โกงทำไมล่ะถ้าที่โกงนี่แพ้นะเว้ย
เออ
ถ้าโกงนี่แพ้นะเว้ย
ได้ เอาสิ
เฮอไม่ไปพางฮี เฮอไม่ไปพางฮี
หิน
แม่น้องไอ้อยากจะเคยและโควอน
นั่น ลงสักที
แต่ไม่ปาพางที เราไม่ไปพางฮีเฮอง
พันทิปแน่นอน
แต่อย่าเออนะฮอนบ้อง มีอะไรสารภาพแบบสารภาพแพ้กับพี่ไหมบ้อง
ว่า
มีอะไรสารภาพแพ้กับพี่ไหมบ้องถ้ามึง
ไม่นะพี่
ลงนี้มึงก็แพ้นะเว้ย
เฉยๆนะ
ถ้ามึงลงนี้มึงก็แพ้นะป้องเนี่ยถ้ามึงลงช่องเนี้ย มึงแพ้นะเว้ยพอข้าง
ทำไมแพ้วะ
ล่างพี่ครบ5แล้วไงเห็นไหมถ้ามึงไม่ลงมึงก็แพ้เนี่ยช่องเนี้ย เนี่ย
ผมไม่มีทางแพ้พี่หรอก
มึ <laughs> งอย่าโกงแล้วกัน
รู้ป่ะ
มึงโกง มึงโกง ไอ้เชี่ย เอาแล้วต้องเลือกสักที่
ยอมแพ้ก็ได้อะ
มึงกดดิมึงกดจะได้คนจะได้เห็นรูปชัยชนะ
โอ้
เห็นไหม
ย
ถ้า ไอ้ป้องขี้โกงไอ้ป้องขี้โกงนี่เห็นไหมป้องถ้าป้องไม่ลงเห็นป่ะ
ยอมแพ้แล้วไง
ถ้าป้องไม่ลง
ยอมแพ้แล้วไง
พี่ก็ชนะถูกป่ะถูกป่ะ
ใช่
ถ้าป้องลงพี่ก็ชนะอยู่ดี
ใช่
We are the champion มาเว
นะฮะก็พี่โบ๊ทก็ชนะไปนะฮะ
ไม่แก้เหรอ ไม่แก้เหรอ เมื่อกี้พี่ร้องอ่ะ
อะไรนะ
We are the champion มึงต้องร้องแชมเปี้ยนมึงต้องพูดแชมเปี้ยน
We are the loser เวชนีเสร็จจากงานนี้หมดเจดี
มึงกลับไปฟังเพลงเกาหลีมาแล้วครับ
หมดเจ
บอกเลย
สำหรับวันนี้ก็พี่โบชนะไปนะฮะก็สำหรับใครอยากให้พวกเราเล่น
โอ้ We are the champion
พอ ก่อน ก็สำหรับใครอยากให้เราเล่นพอก่อน
We are
ก็สำหรับ We are
We พอ แล้ว
ก็อย่าลืมไปกดติดตามพวกเราด้วยนะฮะ
นะผมลิงก์อยู่ใต้ description ครับผมพวกเราสองคนเนี่ยพอแล้วกูต้องเป็นคนร้องไม่ใช่มึง
We โอเคพวกเราสองคนขอลาไปก่อน
We are
โอเคครับบ๊ายบาย
มาเวพอแล้ว ไปครับไปครับ
โอ้ยเหนื่อย
เอาละครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปของผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามตรงนี้เลยปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมที่ผมปล่อยและอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มกระดิ่งครับผมนี่ถ้าลืมกดไปนะครับจะดูคลิปไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเลยเวลาคลิปผมปล่อยและเจอกันนะครับบ๊ายบุย